ที่ที่จะ ตั้งวัดจดทะเบียนให้ถูกต้องก็คือตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ที่เราซื้อนะครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณจริง ๆ นะครับ ขอบพระคุณมาก ๆนะครับ ที่ เมตตาแล้วก็ได้ช่วยได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจนะครับ ที่ ได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ที่จะจดทะเบียนตรงนี้ให้เป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
จ้า
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ลองดูค่ะ ลองดู กล้าไหมกล้าไหมลองดูลูก
เหยียบโซ่แบบนี้ตะเริ่ม ไปที่ขาอะไรก่อน
ไปแล้วค่ะ นี่นะคะ ที่ที่จะสร้างกุฏิ แล้วก็ ไปพี่บัวไปก่อนแม่ พี่บัวไปก่อนแม่เลย พี่บัวไป ว้ายห้อยสร้างพี่น้อง นั่งเหยียบห้อยสร้างครับ ตอนนี้เด็กๆเดินทางกลับแล้วนะคะ กลับจากที่วัดนะคะแต่ว่าท่านพระอาจารย์นะคะ ให้แวะที่นะ ตรงที่ท่านจะสร้างนะ นู่น ตรงที่ท่านจะสร้างนะคะ ห้องน้ำและ กุฏินะคะ นี่ ทยอยกันกลับแล้วย่างไปเลยปะเลินย่างไปเลย เดินไปเลยค่ะ ไปกับพ่อหนุ่มเสกเลย ไปแล้วไปย่ำย่ำที่เพิ่นมองเพิ่นสิสร้างกุฏิสร้างห้องน้ำนั่นล่ะค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่นะคะ ที่ที่จะสร้างกุฏิ แล้วก็ ไปพี่บัวไปก่อนแม่ พี่บัวไปก่อนแม่เลย พี่บัวไป ว้ายห้อยสร้างพี่น้อง นั่งเหยียบห้อยสร้างครับ เดินวนนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่ซื้อใหม่นะคะ ที่ท่านจะสร้างกุฏิแล้วก็สร้าง เพื่อเป็นวัดอย่างถาวรนะคะ ตรงนี้ สร้างโบสถ์ตรงที่ถมดินนี่จะสร้างโบสถ์ค่ะ โอ้ทำห้องน้ำด้านหลัง โอ้ลอกเกี่ยวเข่าออกก้อนเพิ่นว่า มื้ออื่นผู้ใดว่างมาเกี่ยวเข่าซอยพาเด้อพี่น้อง พาเพิ่นสิเกี่ยวเข่ามื้ออื่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเกี่ยวมื้ออื่นมาสั่น <laughs> เดินวนให้ครบสามรอบ โอ้พี่เล็กนี่สุดยอดดีหลีว่ะ สู้ตายเลยตัวนี้ สู้ตายครับ สู้ตายครับ
นี่รอบสุดท้ายนะครับรอบสามรอบแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
ไปเลยเย้ย ตามน้ำมาบ่ได้เขาสิ ตายเลย น้ำเลือกแห้งมาบ่ได้เด้อหมู่
เชียงหนาแข้งค่ะ แล้วเลยประกล้าขาม แล้วย่านเปียกค่ะพะเยโพด ยังละลูกย่างมันครบสามรอบน้ำเพิ่นก้อนลูกละ
ว่าเล่นมาหลายหอบ
<laughs>
ย่านประทันหมู ย่านประทันหมูก็เลยเล่นน้ำเพิ่น
ครบสามรอบแล้วนะคะ มาทันรอบที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เชือกนะคะ พอมาหาเราเครียดให้เมียเราบ่ไปน้ำหมู่ดอกค่ะ เมียมาซาโพดแล้วว่า เมียมาบ่ทันหมู่แล้วว่า เชือกแรกนะคะ พ่อหนุ่มเสกนะคะ เชือกที่สอง พายขวัญเมืองนะคะ เชือกที่สามสีดอสิริมงคล เชือกที่สี่พายงาม เชือกที่ห้า PlaiDaoMongkol เพื่อนา แม่นบ่ล่ะแม่นลูกข่อยบ่แม่นอยู่ติ โอ้หิวน้ำหิวน้ำ พลายดาวมงคลนะคะ เชือกที่5นะคะ เชือกที่6น้องอุ้มบุญ เชือกที่7น้องปีใหม่ เชือกที่8เชือกที่8บัวบานนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว น้องๆก็ทยอยนะคะทยอยขึ้นรถแล้วนะคะ เพลินดึงผ้าลูกหน่อยครับ
บ่ได้ซื้อจักโตเลยค่ะข้าตะยากตากเขา ข้าตะยากงานค่ะ
พี่บัวบานแห่งซุ้มเขียวนะคะ ชุดสวยงามมากเลย วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะคะได้มาออกงานกับทีมงานพ่อหนุ่มเสกนะคะ ก็เดินมาถึงรถแล้ว อหย่างสิมาว่นพ่อหนุ่มเสกอีกแล้วติดใจติลูกอยากไปคำง่าบ่
ไม่พ่อใหญ่หมอแกจะมีเรื่องอะไรจะพูดให้ฟัง
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อยู่ใต้ร่มไม้ก่อนอยู่ใต้ร่มไม้ก่อน คาบแล้วครับลอกคราบแล้ว ลอกคราบเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ ร้อนครับร้อน แม่อันใส่ถุงให้นางแน่อยู่หน้ารถ ลูกไส้นางหอนแล้วโอ้ไปหอดสิซักเลยครับขี้ตมออกลอกครับ
สักได้แต่ก็เบิ่งเสียงใจยังดับอยู่ หมดแล้วเนาะไอ้เนี่ย
หมวนเอาเนาะไอ้แยะวาซาน
โอ้ย
เราจะไปให้น้องดาวไปมอบคะแนนให้กับน้องลุงฟ้าก่อนนะที่แม่ FC ร่วมด้วยช่วยกันเมื่อเช้า ไป เราไปกันก่อนจะกลับไปแวะกินน้ำด้วยเอาคะแนนไปมอบให้น้องลุงฟ้าด้วย
หนูที่จะน่ารักแท้
เป็นไงผู้บ่าวฮ้อนบ่
สุดยอด
สุดยอดเลย <laughs> เอาคะแนนไปมอบให้น้องก่อนนี่ค่อยมากินน้ำก็ได้ลูก
เอา หลังจากที่มอบคะแนนนะครับแม่ซีก็จะได้ พูดออกจากปากพ่อใหญ่เมาเนาะเมื่อกี้ผมเดินผ่านมานะครับ เดินผ่านมาท่านพูดอะไรนะ รอติดตามนะครับ
โอเค
หลังจากที่ผมให้พาน้องดาวมอบคะแนนให้กับน้องฟ้านะครับ
คะแนนที่แม่ๆสนับสนุนน้องลุงฟ้าเมื่อเช้านะคะ ผ่านทางแม่น้องดาวเด้อ น้องลุงฟ้ามาเอาคะแนนกับพี่ดาวเร็ว คะแนนที่แม่ FC ร่วมด้วยช่วยกันเมื่อเช้าครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่ซีทุกท่านค่ะฝากน้องรุ่งมาพอใจด้วยนะคะแม่ค่ะ
ค่ะ
ตามช่องทางฟ้าใสแฟมิลี่ด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จ้า
ตั้งนะครับรับคะแนน
3,000 คะแนนนะคะ เมื่อเช้าขอบคุณค่ะน้องดาวมาลากอยน้องไปกินเมิดเลย <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคะแนนใดน้องลุงฟ้าไปซื้อกินไหมเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวถามพ่อใหญ่เมาก่อน เมื่อกี้พ่อใหญ่เมาเดินผ่านพ่อเลินพ่อใหญ่เมาพูดอะไรนะ
แจ้งว่ามาทำบุญ
โอ
เดี๋ยวไม่ได้วัด
้ใช่ครับ เมื่อพอดีเมื่อกี้ผ่านมาก็คุยกับหลายเจ้าเลยจำไม่ได้ ถ้าไม่มีทีมงานนะครับของเดอะแก๊งนะครับ
ว่าคุยอะไรไป ปาดคือกล้าแต่พ่อใหญ่พีก
ถ้าไม่มีทีมงานของเดอะแก๊งมาช่วยเรานะครับจริงๆวัดนี้จะไม่ได้ง่ายหรอกครับเพราะว่าเรายังขาดสิ่งที่เราขาดก็คือห้องน้ำกับกุฏิสิ่งปลูกสร้างนะครับเมื่อกี้ก็ได้ถ่ายให้ FC ดูแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ่ายแล้วค่ะ
สถานที่ที่จะ ตั้งวัดจดทะเบียนให้ถูกต้องก็คือตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ที่เราซื้อนะครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ เมตตาแล้วก็ได้ช่วยได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจนะครับที่ ได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่จะจดทะเบียนตรงนี้ให้เป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณด้วยหัวใจครับ
จ้า จ้าจ้า จ้า
ขอบคุณมากถ้ามัน ขาดเหลือสิ่งใดนะครับไม่แน่นะครับปีหน้าอาจจะ ไปรบกวนนะครับช่องเดอะแก๊งแล้วก็พ่อพ่อแม่
จ้า
FC อีกครั้งนะครับผม
จ้า
ครับผม
จ้า
ขอบคุณพ่อใหญ่เหมานะครับเดี๋ยวผมลากลับ
ครับขอบคุณมากๆคร
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยขอบพระคุณมากๆจ้า
ับขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อันนี้ถ้าไม่มีเด็กแก๊งก็ไม่มี
เอาถ่ายรูปให้เมลี่เนี่ยเมลี่อยากถ่ายรูป
ใช่ครับ
ผมได้เห็นในวันนี้
เอากล้องอ่ะ
ไม่มีครับ
ก็ปลาบปลื้มดีใจมากแล้วก็พ่อใหญ่เหมาก็ดีมากที่ให้เกียรติผมที่ไปอยู่บ้านโรงเรียนอุมารช้างของมงคลของผม
ใช่ครับโอ้ดีใจมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปร่วมอีกนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
จ้าไปขึ้นรัถลูกละ
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เว้ยไม่พอดาว
ถ่ายรูปนี่
ผู้น่ะผู้น่ะอันผู้ลูกเพื่อนก็อยาก ผู้ลูกเพื่อนก็อยากจับแต่พอ ลองดูค่ะลองดู กล้าไหมกล้าไหมลองดูลูก
อย่าโตแบบนี้ตะเริน
ขึ้นไปสี่ขาเลยก่อน ไปสี่ขาก่อน
ขึ้นไปขึ้นไปลูกหลาขึ้นไป
ขึ้นไป
ก้าวมีแห้งลูกน้อยป้าลูกข่อยเก่งเด้อพอเติง ลูกข่อยเก่งเด้อลูกข่อยขึ้นได้ไปลูกไปเออเออเออไปลูกไปเออเออไปลูกไปเออโอ้พอหมุนอยู่ดากพอหมุนอยู่ดาก โอ้ยอยู่ดากพอเลินนะ โอ้ยเนาะ
มากค่ะความสามารถไม่พอเก่งการขึ้นรถอีกต่างหากค่ะแม่ชีค่ะ
อะไรคะ
ความสามารถไม่พอค่ะเพราะเรื่องความเก่งค่ะเก่งขึ้นรถอีกต่างหากค่ะไม่ได้สอนค่ะ
โอ้สูงมากนะคะนี่
สูงมากค่ะ
ประมาณ
ตื่นก็โอเคนะคะ
ประมาณ โอ้สูงพอสมควรนะคะ
สองศอกค่ะ
สองศอกเลย
ถ้าพ่อตื่นก็โอเคนะ
<coughs> ถ้ารถพ่อเติงไม่ถึงศอก
ไม่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเก่งมากเลยน้องดาว
ค่ะ
ขึ้นได้เก่ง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 
จริงนะคะ
สงสัยอยากกลับบ้าน
โอ้ยสิแม่นประมาณ
ร้อนร้อนร้อนแล้วสงสัยอยากกลับบ้านค่ะ
พี่เดือนพี่เดือนมานี่มืออยู่ พี่นอกพี่เดือน
เรามาลุ้นกันค่ะว่าพี่บัววาย
โอ้ยโอ้ย
พี่บัวจะขึ้นรถหรือเปล่า ถอยค่ะถอยถอยถอยตั้งหลักค่ะถอยตั้งหลัก
อันนั้นมาบ่น่ะ
หมาหมาไล่หมาออกเนี่ยค่ะ พี่บัวจะขึ้นรถค่ะพี่บัวจะขึ้นรถ
กลัวหมา
โอ้มาเยอะเลยไปมาให้อยู่ของมัน
เฮียน่ะล่ะคือหลายอยู่หมาน่ะนะ ไปลูกหลาไปขึ้นรถ
ขึ้นบ่น้องบัวขึ้นบ่น้องบัวแม่
ขึ้นลูกหลาขึ้นไปน้องดาวก็ขึ้นไปแล้ว โอ้ขึ้นอยู่เก่งเก่งเก่งอยากกลับบ้าน อยากกลับไปหาพี่ชื่นแล้ว
ดาวเปิดก่อนเลย
เดี๋ยวเราต้องไปกู้ใหม่แล้วฮะจะไปทำไฮดรอลิกเหมือนกับเสือแล้ว
ขึ้นรถพ่อตอง
ตัวที่สามตัวที่สามมาดิ
นู่นนู่นจะขึ้นรถพ่อตอง สร้างนี้เขามีแต่สร้างภูถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้แม่แม่ FC ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณครับ